สบายดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ ต้อนรับเข้าสู่บรรยากาศรายการเยี่ยมยามถามข่าวกับบ่าวปัญญาครับ มื้อนี้ผมสิพาพี่น้องตะรอนตะรอนนะครับ ย่างลัดท่งปุ้ย ไปเยี่ยมยามคุณยาย คนสู้ชีวิตแบบบ่ย่อท้อเลย แกร่งและก็มีวิธีการสู้ชีวิตแบบลูกผู้ชายตัวจริงเลย แต่ว่าเป็นยายผู้หญิงฮะ เพิ่นชื่อว่ายายสุบรรณ บุญทศ อายุ 79 ปี สิ 80 แล้ว สภาพร่างกายหลังค่อมๆ นะครับ เบิ่งคือจั่งคนบ่มีแฮงครับ แต่ว่าการทำงานของเพิ่นนั้น ลุยได้เบิดครับ มีนาทั้งเบิด 15 ไร่ แล้วก็มีไฮ่มัน แล้วไปเช่านาเขาเจ้าอีก 30 ไร่ เรื่องราวของคุณยายใจสู้ คุณยายสุบรรณ บุญทศ อายุ 79 ปี อยู่จังหวัดยโสธร ฟังลาวเว้า ฟังลาวคุย เสมือนหนึ่งว่าเป็นคนสู้ชีวิตที่แกร่งมากๆ เลย เทคนิคเคล็ดลับลาวเป็นแบบใด พร้อมแล้วไปคุยด้วยกันครับ
มันก็พอไปพอมาอยู่ บ่เจ็บบ่ปวด
ท่านผู้ชมที่เคารพครับ บ่าวปัญญาเดินทางมาเยี่ยมมายาม คุณยายสุบรรณ บุญทศ คุณยายที่แกร่งในการต่อสู้ เป็นแม่ม่ายเลี้ยงเดี่ยวเด้ <laughs> ในวัย 79 ปีครับ ยังเฮ็ดเวียกได้ แม้ว่าสภาพร่างกายก็สิยุบไปตามกาลเวลานะครับ แต่ว่าแม่ลาวสู้ ผมเคยมายามมาส่งสินค้า แล้วอีแม่เพิ่นก็สามารถเดินทางไปเกือเป็ดเกือไก่ เลี้ยงงัวเลี้ยงหยัง คือจั่งฟาร์มอาณาจักรทั้งเบิดที่บ่าวปัญญานำเสนอว่ากันนะครับ ที่กว้างขวางอยู่นี่นะครับ ก็เลยว่า โอ้ อีแม่ลาวสู้ชีวิตดีนะครับ ผมเอาสินค้ามาส่งเป็นพวกชาชงสองแผ่นดิน ลูทีนดวงตา แต่ว่ามื้อนี้สิมาคุยกับแม่เพิ่นนี่เรื่องการต่อสู้ชีวิตยามไม่มีเสาหลัก แบบคุณพ่อจากไปแล้ว เพิ่นอยู่กับลูกจั่งใด และสู้ชีวิตจั่งใด และในวัย 79 ปีเนี่ย เพิ่นมีเคล็ดลับวิธีการอยู่กับโลกปัจจุบันจั่งใด จั่งยิ้มสู้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ไม่ท้อ สตรีแกร่งคนนี้ชื่อว่ายายสุบรรณ นามสกุลบุญทศ อยู่บ้านหนองคูนะครับ อำเภอเมือง จังหวัดยโสธร ในวัย 79 ปี สวัสดีครับคุณแม่ครับ
จ้า สวัสดีจ้ะ
คุณยายสุบรรณ บุญทศ แม่นบ่ครับ
ค่ะ
จักปีกับคุณยายทั้งหมดตอนนี้
79ค่ะ
79 ปี เป็นคนบ้านหนองคูนี่เลยบ่ครับ
เป็นคนในบ้านหมู่บ้านนี่ล่ะ
ตาใดมาเลย
จ้ะ
ตอนนี้อยู่กับไผนะครับ เฮือนหลังบักใหญ่ๆ
อยู่กับลูกชายผู้เดียว
ลูกชายผู้เดียว
จ้ะ
จากลูกทั้งหมดจักคนครับ
สาม
ลูกทั้งหมดเป็น
ลูกสามคน ผู้ใหญ่ กับมาผู้กลาง ผู้น้อย ผู้หล้ากับผู้กลาง นี่เหลือแต่ผู้กลาง
เหลือแต่ผู้กลาง
เออ ผู้ใหญ่กับผู้หล้า
ไปแล้ว
ไปแล้ว
เป็นลูกผู้ชายทั้งหมด
จ้ะ
โอ้ ไปด้วยโรคหยัง อุบัติเหตุหรือเจ็บป่วยไข้
โรคท้อง
<laughs> โรคเกี่ยวกับท้องกับไส้ ตามธรรมดาผู้บ่าวไทบ้านเฮาเนาะ
แม่น
กับลูกหลานนะครับ เหลือทิ้งไว้บ่
อันหลานนั่นเหลือ อันผู้หล้านี่ ได้ลูกชายเดียว
ครับ
เออ เรียนจบแล้วไปทำงาน
ก็ทำงานเรียบร้อยแล้ว
จ้ะ
นะครับ ปัจจุบันนี้คุณยายอยู่กับไผในเฮือนหลังนี้ ผมเบิ่งสถานที่คุณยายทั้งคอกงัวคอกหมูแล้วก็ท่งไฮ่ท่งนา
อยู่กับลูกชายผู้เดียว กับไอ้เศษ
โอ้ กับหลาน
ลูกชาย
ลูกชายกับหลาน แล้วก็
บ่ละ หลานก็บ่อยู่นำเด้
โอ้ หลานก็ไป
หลานก็บ่อยู่จักคนจ้ะ
ไปทำงาน เออ บ้านลูกไผ่ล่ะ
ลูกไผ่ก็อยู่ในบ้าน
ก็แยกกันอยู่แล้ว
อันเขาก็ไปเป็นเฮือนเป็นซานผัว ผัวตาย
ครับ
กับพอดีได้เงินตายผัว แม่เฮ็ดไทยประกันไว้ให้ บาดนี้ก็ได้เงินนั่น ก็ไปสร้างบ้าน
โอ้ นี่คือลูกไผ่หลังจาก
ลูกไผ่
ลูกชายแม่ตายไปก็ยังอยู่แต่ออกเฮือนไปแล้ว จ้ะ ก็ไปสร้างชีวิตใหม่
เขาก็ไป แม่เขาปันที่ให้ เขาก็เลยไปอยู่เอาที่ ทางย่าว่า อย่าไปเถอะ ต่ออยู่กับแม่ซะ
ครับ
แม่สิไปเป็นหมู่ บ่แม่ ข่อยก็อยากไปเอามูลข่อย
โอ้ ก็มีเหตุผล
จ้ะ
แต่ว่าบ่ได้ถิ่มแม่ย่าดอกแม่นบ่
บ่ได้ถิ่ม
บ่ถิ่มแม่ย่า
เขาก็ไปหามาแว่อยู่
นะครับ บาดที่นี่ตามที่บ่าวปัญญาเที่ยวไปเที่ยวมาเห็นคุณยายมีไฮ่มีนาทั้งหลายนี่ เฮ็ดหยังในกับพื้นที่เรานี่ เห็นมีงัวมีหมูมีเป็ดไก่เพียบเลย
ก็มีแต่นานี่แหละ นี่ก็มีแต่นาอยู่นี่
จักไร่
บ้าน นาอยู่นี่ 7 ไร่กว่า 7 ไร่ 3 งาน อยู่โคกก็ 7 ไร่ 3 งาน
เป็น 14 ไร่แล้ว มีนาไฮ่บ่มี
ไฮ่บ่มี
ไฮ่บ่มี เฮ็ดนาอย่างเดียว
ไฮ่เซาเฮ็ด
เอาไฮ่เซาเฮ็ด ลูกชายไปเซา
จ้ะ
โอ้ เราขยันเนาะยายเนาะ
ขยันอีหลีค่ะ บ่ได้อยู่ได้เซา
ขยัน ก็ดูแล
แต่ปานนั้นปากกัดเป็นผีปานนั้นก็ยังพออยู่รอด
บัดทีนี้คุณยายครับ ก็คือเฮ็ดนากับไฮ่นี่แหละนะ ไฮ่นี่เช่าเขา
จ้ะ
นาเนี่ยเจ้าของเฮ็ดเองนะครับ มีสองแปลง แปลงละ 7 ไร่
ก็เช่า เช่าเขาเฮ็ด ก็เช่าในนานั่น ไปเช่าทางบ้านหัวงัวพุ้น 30 กว่าไร่
โอ้ ลูกชายเฮ็ดน่ะ
ลูกชายเฮ็ด
โอ้โห คนนี้ขยันครับเนี่ย ขยันครับ เห็นมีฮอดรถไถรถหยัง อันนี้เอามาเฮ็ดหยังยาย
แม่นค่ะ
อุปกรณ์เหล่านี้เอามาเฮ็ด
ก็นานี่แหละ โอ้ กับไฮ่ เดี๋ยวนี้ยังไฮ่อยู่แปลงหนึ่ง บ่ทันได้ปลูกอีกมันนั่น
ส่วนมากมัน ไฮ่นี่ปลูกมันสำปะหลัง
จ้ะ
คุณยายก็อยู่กับลูกชายกับหลานเนาะ ใช้ชีวิตแบบว่า ผู้ที่เฮาฮัก พร้อมหน้าพร้อมตาค่อยๆ ทยอยจากไป ตอนนี้ก็เหลือส่ำนี้ คุณยายมีความรู้สึกว่าห่อเหี่ยวจิตใจบ่ครับ กับการพลัดพราก และก็การที่ต้องสู้ต่อไปอีกข้างหน้านี่ คุณยายมีความรู้สึกจั่งใด
โอ้ย ก็ห่วงอยู่ล่ะเนาะ ของอัน อยู่ผู้เดียวหัวเดียวกระเทียมลีบ ยามลูกบ่อยู่ ไป
ครับ
ไปงานมาจังซี้ สมมุติว่าไปเฮ็ดนา ไปเฮ็ดนาทางไกล
ครับ
ก็ได้นอนเด้
โอ้
เพราะว่าสิเที่ยวนั่น มันบ่ต่อสู้กับน้ำมันรถดอก
นั่นหมายถึงว่าลูกเดินทางไปเฮ็ดนาไกลๆ คุณยายต้องอยู่ผู้เดียว
อยู่ผู้เดียว
อยู่ผู้เดียวแน่นอนเลย
จ้ะ
หุงข้าว หุงปลา หุงอาหาร สภาพร่างกายคุณยายครับ ตามภาพที่บ่าวบรรทัดถ่าย กะหลังค่อมๆ เฮ็ดไหวบ่ยาย นึ่งข้าวนึ่งน้ำ เกลือหมูเกลือไก่เสีย
ก็ไหวอยู่ที่
ไหว <laughs> ยอมรับเลย
มันก็บ่ได้เจ็บได้ปวด มันค่อมซื่อๆ
มันค่อมซื่อๆ
อัน แข้งขาก็บ่ได้เสียซ้ายสวย เออ แอวก็ค่อมซื่อๆ บ่โกบ่โกงเด้
ครับผมครับ
เออ
เป็นแบบนี้มาโดนแล้วบ่คุณยาย อาการหลังค่อม
3-4 ปี
3-4 ปี แต่ก่อนก็ปกติอยู่
แต่ก่อนก็สีหนึ่งๆ พอหนึ่งๆ นี่แหละ
มันเกิดจากหยัง เป็นพันธุกรรม
มันมีกรรมพันธุ์
เออ มีกรรมพันธุ์
มาล้างแม่ก็คือกันล่ะกับยาย
โอ้ ครับ ครับ ครับ
หุ่นจังซี่ ร่างจังซี่แหละ แม่ก็ได้
แต่ว่าก็อายุยืน
อายุยืน
สู้ชีวิตได้
92 ชน 93
อันมาล้างเถอะแม่
แม่น
เออ
หูแจ้งตาใส บ่มีมืดมีมัว
ผมเบิ่งคุณยายอยู่ผู้เดียว ยามลูกชายบ่อยู่ก็นอนเฝ้านี่ผู้เดียว คิดย้านบ่คุณยาย มันก็เปลี่ยวๆ เด้เนาะ
อันเปลี่ยวก็จริงอยู่ แต่ว่าค่ำมา แม่เข้าห้องแล้ว เก็บสิ่งเก็บของ เมี้ยนมัดอัดนี่ เข้าห้องแล้ว ใส่กลอนแล้ว
กะแล้ว
เออ
ไผมาเคาะมาปลุกกะบ่
แม่กะไหว้หมดสู่ทิศสู่ทางล่ะ
เออ เออ ครับผม ครับ ครับ โอ้ มันเป็นเรื่องหนึ่งของการ
จังว่า ต่อสู้ เออ มันก็พออยู่ได้นำ เฮาคารวะเจ้าที่เจ้าทางเพิ่น
โอ้ เอา มีเจ้าที่
จ้ะ
ยึดเหนี่ยวจิตใจ เหงาบ่ยาย
บ่
บ่เหงาเลย
บ่เหงา แต่ใหม่ๆ พุ้นเหงาอยู่ คิดอยู่ มันใหม่แม่นบ่
เออ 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 พอสามีก็จากไป ลูกก็จากไป แล้วก็ความเหงามันก็ต้องบางแรกๆ ยังคิด
เหงา เหงาอยู่ คิดอยู่ ก่อนลูกสิไป ครับ เขาก็ได้เงินประกัน มีสองคนก็เฮ็ดประกันไว้ให้
โอ้ นั่นก็เลยมีทรัพย์สินจากเงินประกันของลูก
จ้ะ
มาเป็นเงินก้อน
มาเป็นเงิน
มาเป็นเงินก้อน แหม มันก็บ่ส่ำลูกยังอยู่เนาะ
พออยู่ได้ แต่ว่าหั่นให้ได้กำนั้นบ่ได้กำดอก
เออ เก่งๆ คุณยาย ผมปรบมือให้เลยครับ เพราะว่าส่วนมากแล้วนะ ผู้หญิงผู้เดียวเนี่ย แล้วมาอยู่กับหน้างานที่ค่อนข้าง ผมว่างานหลายเด้ เบิ่งตามภาพที่บ่าวปัญญาเฮ็ดอินเสิร์ตให้เบิ่งครับ ที่ของคุณยายเพิ่น ทุ่งนากว้าง งัวก็มี เป็ดไก่ก็มี อาหารการกินล่ะคุณยายเฮ็ดกินเฮ็ดอยากบัดกินจั่งใดบัดนี้ อยู่ผู้เดียวหาเช้ากินค่ำจั่งใด
บ่อย บ่ได้หาหยัง ยายบ่ได้หาได้ฆ่าได้อีหยัง หลานเขาซื้ออาหารแห้งมาไว้ให้
โอ้
มาให้ตุนไว้ให้ เออ คือกันกับไปมื้อวาน
ครับ
ก็ซื้ออาหารเทินไว้มาให้ย่า เออ บ่ให้ย่าได้ลำบากกะ
คือบ่ให้มาถอนขนเป็ดขนไก่ละ
บ่ได้มาอันนี้กับแมวจังซี่ดอก
ก็เลย
บ่ได้มาฆ่าปูฆ่าปลา เพราะ
เออ แป๊กๆ แสดงว่าคุณยายนี่ปรับชีวิตเจ้าของอยู่กับให้มันสะดวกสบาย
จ้ะ
นะครับ เฮือนซานลานแป้นนี่มันก็เกลี้ยงจังซี่ครับ มันพื้นบางใหญ่คุณยายกวาดเองบ่นี่
ใช่ก็
ไอ้พื้นนี่สิ ดินนี่สิ บริเวณนี้คุณยายกวาดเองบ่ครับ ทำความสะอาดเองบ่
เออ ทำความสะอาดน่ะแม่นอยู่
ออกกำลังกาย
คิดว่าเฮ็ดนั่นลูกเขาก็เฮ็ดไว้แม่นบ่ เฮาก็ปูแปงเอา หกแปน มันก็ ครับ คนใหญ่แล้วก็รู้จักแล้ว
บาดนี้ซุมญาติพี่น้องนะครับ วงศาคณาญาติ เขาเจ้ามาเยี่ยมมายามมาสานต่อผูกพัน
ไปหมด
โอ้ ไป
วงศาคณาญาติไปหมด
ที่เกิดร่วมกันเนี่ย ไปหมดล่ะ
ไปหมด เหลือแต่ยายผู้เดียว
โอ้โห ก็เลยต้องมีลูกหลานมาหุ้มมาห่อซั่น
จ้ะ
ยามสงกรานต์ปีใหม่
แต่ว่าลูกหลานเขาก็หุ้มห่อดีอยู่
ครับ
เขาก็มีปีใหม่ สงกรานต์ วันเข้าพรรษา ออกพรรษานี่
ครับผม เขากลับมา
ลูกหลานเขาก็มา
มาเห็นลูกเห็นหลานก็ชื่นใจนะคุณยายเนาะ
ชื่นใจ
ชีวิตคนเฮาสิเด้อครับพี่น้อง เพราะว่าการอยู่แบบผู้เดียว แต่ว่ามีความเข้าใจ และก็ยอมรับมันได้ ก็ใช้ชีวิตแบบปกติ คือจั่งคุณยายสุบรรณนี่ครับ ผมเบิ่งแล้วนี่ คุณยายเพิ่นก็สูญเสียหลายอย่างนะครับ ทั้งสามีทั้งลูก แต่ก็ยังบ่ท้อ ก็มีความสุขรายวัน กับอาชีพการงานลูกชายที่เป็นเกษตรกรตัวจริงนะครับ ลูกหลานก็ไปอยู่หม่องอื่น แล้วก็อยู่ผู้เดียว ผมมาส่งสินค้าก็เห็นว่า โอ้ ยายเก่งครับ บัดนี้มื้อนี้นะ ผมว่าคนมาเบิ่งรายการบ่าวปัญญาตอนนี้หลายคนนะฮะ ที่เบิ่งรายการอยู่ผู้เดียวแบบคือยายนี่ แล้วมาจ่มว่าโลกนี้มันเศร้ามันหมองเศร้าเด้อครับเด้อ เอาคุณยายสุบรรณเป็นแบบอย่างเลยนะฮะ รับรองว่าพี่น้องก็สิสู้ชีวิตไปนำกัน ชีวิตมันต้องสู้ เคยท้อแท้บ่ยาย
ไสก็
เคยท้อแท้บ่
บ่
คิดว่า โอ้ย จังสิบ่อยากอยู่แล้ว อยากไปทั่วทีปทั่วแดน
บ่ บ่คิดอยากไป ยังห่วงลูกชายพุ้นหลายกว่าห่วงชีวิตเจ้าของ
โอ้ ห่วงอีหยังเขา
ห่วงลูกชายนั่น ย้าน ย้านหยังติ ย้านมันไปมาเลเท บ่เมาดอก ย้านมันไป บ่ฮู้จักไปจักมานั่นนะ
งานหลายเนาะ จักสิไปพ้อผู้ใดแน่บ่ ยายบ่
จักสิไปพ้อจังใดแน่